อืมอยากได้อาหาร อยากได้อาหารเปียก เนี่ยเนี่ยรูปตอนที่มันกินนี่ใช่ไหมเราให้อาหารเปียกแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยปื๊ดเลยเนี่ยบีบตรงนี้เลยเนี่ย ปื๊ดเลย ปื๊ดเลย ปื๊ดเลยเนี่ยบีบเนี้ยปื๊ดเนี่ยหยิบหยิบยาใส่
ออนิว ออนิว
นี่ออกัส
ออกัส ออกัส ออก้า ไม่รู้จักสักตัวไม่หันมาเลย
แม่มันกินใหญ่เลย ออก้า เนี่ยออก้ามันรู้มันจะเอามือมาจับออก้า โตมาน่าจะสวยอยู่ออก้า
มีสะบัดมีสะบัด เนี่ยดูไม่ได้
อร่อยเหรอดำ ไม่ไม่กินเหรอ
จับหน่อยจับนิดจับหน่อย
อยากเล่น
ไม่เอา
อยาก
ไม่เอามือไม่
อ่ะมา
เขี้ยวเล็บเล็บยาว
เอามาเอามา อืมไม่ชอบอืม
ลูบี้ลูบี้ลาบา บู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 จิบิจิบิ
เนี่ยไข่ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้นะอืม
สมองเป็นเส้นหรือเป็นลูกอย่างเงี้ย
ออนิว ออนิวออกกา จับหน่อยสิจับหน่อย จับหน่อยนะแหม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องค่อยๆจับนะ พรวดพลาดไม่ได้พรวดพลาดอันตราย พรวดพลาดจะอันตรายมือเธอไวมากเลย อย่างนี้ได้อะ
นี่อาเป็นแมว
อ่ะแม่มาหัวเนี่ย
เออต้องดูมันถ้ามันหันไปทางอื่น อืมเยอะ เล็บมันเพราะว่าอาหารปลา
อ้าวเคิมเลยแม่แม่เลยเคิมเลย
อืม
เจอแล้วใช่ไหม
แม่เคิมละ
เจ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 ตาบาตาบาลูบิลูบิลาบาบาบาลาเบกาเดบุย
ออก้าออก้ามาออก้ามา
เจเจเจตาบาตาบาลูบิลู
ว่าอันนั้นไวนะมือไวมากเลยนะ ในมองอย่างเงี้ยปุ๊บเลย
เจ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 ตาบาตาบาลูบิลูบิลาบาลาบา โอ้อยู่กับแม่ แม่อยู่ยุงแม่ยุง
ยุงยุง
ยุงกับแม่
มือไวมือไว
แม่ยุงกับแม่แม่ดิ
ตัวนี้ตัวนี้ที่แกทำเหมือนตัวนี้เลยเหมือนเลย
ฮะ
เจเวเจเวจาบาจาบาโลเบโลเบลาบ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 า